วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยดำเนินการตามมาตรการเน้นหนัก ได้แก่ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด การควบคุมการเข้าถึงแอลกอฮอล์ ผู้ใช้รถใช้ถนน การแก้ไขปัญหาจุดที่เกิดอุบัติภัยบ่อยครั้ง สำหรับเป้าหมายในการดำเนินงานคือ ให้สามารถลดจำนวนการเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บ เมื่อช่วงเมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลดลง ในการจัดงานในครั้งนี้ จังหวัดนครราชสีมาได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้ร่วมกันจัดงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ และพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกิจกรรมที่สำคัญได้แก่หนึ่ง จัดกิจกรรมนิทรรศการป้ายประชาสัมพันธ์แผ่นพับ และประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียง ตลอดจนการแสดง